แจ้งข่าวดีนะคะสำหรับใครที่กำลังลำบากหรือว่ายากจนนะคะ แล้วก็ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะ ตอนนี้โครงการเงินช่วยเหลือพม.เพื่อคนยากลำบาก 1,000 ถึง 3,000 บาท ยังขอรับได้ตลอดเวลานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะ คลิปนี้เราก็มาพูดถึงเงินช่วยเหลือจากกระทรวงพม.ใครที่ มีความยากลำบากในช่วงนี้นะคะ สามารถติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือได้ โดยมี 2 วิธีนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับชมแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากกระทรวงพม.นะคะ หรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะสำหรับใครที่ยากลำบากในช่วงนี้สามารถติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือได้นะคะ มีอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือ 1 โทรหาสายด่วนพม.นะคะ ติดต่อเจ้าของเพจ Facebook พมจ.โดยทางกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เปิดเผยว่า ทางกระทรวงได้ดำเนินการมาตรการช่วยเหลือด้านอาหารที่พักเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 โดยตั้งงบประมาณจ่ายเงินสงเคราะห์ 2,000 บาทต่อรายนะคะ พม.ให้จริงนะคะที่ 1,000 ถึง 3,000 เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่ลงตรวจสอบณตอนนั้นนะคะ เงินช่วยเหลือ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะคะ โดยเขาจะดูนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่นะคะ เน้นกลุ่มที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะ อย่างเช่นเด็ก ผู้พิการ ผู้สูงอายุเป็นต้นนะคะ และก็ผู้ที่มีรายได้น้อย คนไร้ที่พึ่ง หรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะคะ โดยทางพม.นะคะ จะให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนตามขั้นตอนและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไป นะคะ ท่านสามารถขอรับความช่วยเหลือได้นะคะ โดยโทรไปที่สายด่วนพม. 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือติดต่อผ่านเพจพมจ.ประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ ใครที่สงสัยนะคะว่าพม.คืออะไรนะคะพม.ก็ย่อมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่วนพมจ.นะคะ คือสำนักงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัด ก็สามารถกดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือนี้ได้ที่เพจ Facebook ก็มีทุกจังหวัดเลยนะคะ เพียงแค่เข้า Facebook นะคะ ก็ค้นหานะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็ตามด้วยจังหวัดนั้นๆ ใครที่เดือดร้อนหรือว่าใครที่พบเจอคนที่เดือดร้อนนะคะ ก็แนะนำเขาได้นะคะ ว่าให้โทรไปที่เบอร์ 1300 ก็คือโทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ